สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม T-Boy นะครับในช่องทางของ YouTube Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับมีเพื่อนๆถามผมเข้ามาว่า ไมค์ที่แถมมาจากโทรศัพท์ Small Talk หรืออะไรเนี่ย สามารถใช้กับโปรแกรม โอ บี เอส เพื่อสตรีมเกมผ่าน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบให้ครับ สามารถทำได้นะครับ เราไปดูขั้นตอนการทำเลย ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ อันดับแรกคือกดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมา แบบนี้นะครับ โอเค ไอ้ตรงนี้ของผมไมค์ของผมมีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ โอเคครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีการใช้ไมค์ของ Small Talk หรือหูฟังที่แถมมาจากโทรศัพท์เนี่ยทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆดูที่ โอ บี เอส นะครับ มันจะมีช่องทางขวาคือช่อง Control ตรงนี้นะครับ ดูตามเมาส์ โอเคฮะ ให้เพื่อนเลือกไปที่ปุ่มช่อง Setting ตึ้งกดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา นี่ฮะ ตัวนี้ โอเค ให้เพื่อนๆเลือกไปที่ Audio โอเคครับ แล้วมันจะมี Global Audio Device ตัวนี้นะครับ ช่องตรงนี้ช่องที่สองตรงนี้ เนี่ยฮะ ดูตามเมาส์นะครับ ให้ให้ให้ดูตรงนี้นะฮะ โอเคปึ๊บ มันจะมี มันจะมีช่องไมค์เนี่ยฮะ ที่เราจะใช้ ที่ ที่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ ก็คือ disable นะฮะ ไมค์ auxiliary audio สอง หรือ สาม สี่ ตัวนี้นะฮะ เราจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้คลิกเข้าไป อ่า ตัวนี้ อ่า เพื่อนๆเปิดมาดูเนี่ย มันจะยังไม่มีไมค์หูฟังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรายังไม่ได้เสียบลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจให้เพื่อนๆปิดไปก่อน หรือจำชื่อตรงนี้ไว้ก็ได้ คือถ้ามี ถ้าเราเสียบไมค์เข้าไปแล้วเนี่ย เราเสียบไปที่ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามันมีอีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้เลือกไปที่ตัวนั้นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ยังไม่ต้องสนใจ เราปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน ปึ้ง ให้กลับมาเหมือนเดิม ปึ๊บ ทีนี้ครับให้เพื่อนๆ เอาหูฟังของเราที่ได้มาจากโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่จะใช้พูดนะครับ ให้เสียบไปที่ด้านหลังของ พี ซี ก็คือรูรูไมค์นะครับ หรือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กก็น่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ อ่า ให้เสียบเข้าไป อ่า ของผมเสียบไปแล้ว เสียบไปที่ด้านหลังนะครับ เป็นช่องไมค์โอเค เหมือนเดิมครับ กลับมาที่ O B S มาดูช่อง Control ปึ๊บ ก็คลิกไปที่ปุ่ม Setting เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกไปที่ Audio เหมือนเดิมครับ มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็เลือกไปที่ Audio เหมือนเดิมครับ อ่า ก็จะขึ้นมา ก็ให้กลับไปดูที่ Global Audio Device เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกไมค์ช่องที่เราจะอยากจะใช้นะฮะ อ่า ผมเลือกเป็นไมค์ Auxiliary Audio สอง นะครับ อ่า ก็คลิกเข้าไป ตอนนี้มัน Disable อยู่ใช่ไหมฮะ ปึ๊บ เปิดขึ้นมา มีอะไรขึ้นมา เพื่อนเพื่อนสังเกตขึ้นมา เมื่อกี้จะมีอยู่ อ่า สี่แถบตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้า แถบแล้ว ก็คือเป็นตัวนี้ครับ ไมค์ in at rear panel นะฮะ ก็คือเป็นไมค์ที่ผมเสียบด้านหลัง ก็คือเป็นไมค์หูฟังที่เพิ่มเติมเข้ามา ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไป ให้เลือกไมค์ตัวนี้ที่เราจะใช้พูด หนึ่งที อ่า โทษทีครับ เบิ้ลไป อ่า โทษ อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า เราเลือกไมค์ Auxiliary Audio สอง นะครับ โอเคครับ ผมก็เลือกไปที่ไมค์ in at rear panel นะครับ โอเค ก็คือไมค์หูฟังที่เราเสียบเมื่อกี้ แล้วก็กด apply ตรงนี้นะครับ ตรงเมาส์นะครับ แล้วก็โอเคหนึ่งที ปึ้ง ทีนี้ครับ มันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม ก็คือเป็นไมค์ตัวที่สองที่เราจะใช้พูด ก็คือเป็นไมค์หูฟังนั่นเองนะครับ เท่านี้เองครับ เพื่อนๆก็สามารถจะใช้ไมค์หูฟังตัวนี้ไปพูดได้ ถ้าเราจะไม่ใช้ไมค์ตัวนี้เราก็ปิดตรงนี้ครับ เนี่ยคลิกเข้าไปเนี่ยฮะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงไมค์เราพูด ปุ๊บถ้าผมเปิดไมค์ตัวตัวหูฟังด้วย ปุ๊บแล้วผมพูดใกล้ๆ อ่ะมาแล้วเห็นไหมเห็นแถบขึ้นไหมครับ เห็นแถบตัวนี้ขึ้นไหมครับ นี่คือเสียงที่ออกจากหูฟังนะครับ อ่า ที่จากไมค์หูฟัง Small Talk ของเรานั่นแหละ โอเคครับ แล้วถ้าเราต้องการให้แถบตรงนี้หายไปนะครับ อ่า ไมค์ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้ว ถ้าเราต้องการให้หายไป เรากลับไปที่ Control เหมือนเดิม แล้วเลือก Setting แล้วก็กลับไปเลือกที่ Audio ก็กลับมาที่เดิมช่องเดิมครับที่เราจะใช้ เราปิดไปเลยครับ Disable Apply โอเค เห็นไหมครับ ไมค์ตัวที่สองของเราก็จะหายไปแล้ว อันนี้คือไมค์ตัวแรกที่ผมกำลังใช้พูดกับผู้ชมอยู่นะครับ ไม่งงนะครับ อ่า ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปทวนอีกครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการ ใช้ไมค์หูฟัง ให้เราเข้ามาที่ช่อง Control นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Setting แล้วก็เลือกไปที่ Audio แล้วก็เลือกช่องไมค์ที่เราจะใช้นะครับ ที่มัน Disable อยู่เนี่ย ปึ๊บ ให้เลือกไปที่ตัวหูฟังที่เราใช้ปึ๊บ แล้วก็กดปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เป็นไง ไมค์ตัวที่สองจะกลับมาแล้ว เห็นไหมครับท่านผู้ชม เราลองเอาไปพูดตรงที่เป็นไมค์พูดได้ อ่า มันก็จะขึ้นแถบขึ้นมา เห็นไหมฮะ เป็นเสียงที่เราพูด เท่านี้เองครับ ขั้นตอนง่ายๆมีเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ถามได้นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ฝากแชร์ไปให้คนที่อยากได้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าไงขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับ สวัสดีครับ